สวัสดีค่ะ เครื่องเขียนที่อยู่ในมือหวานนี้นะคะ เป็นความตั้งใจของนักธุรกิจคนไทย ที่อยากจะสร้างสรรค์แบรนด์เครื่องเขียน ให้มีความโดดเด่นทั้งทางด้านดีไซน์ การใช้งานที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ผมทำโรงเรียนมา สิบห้า ปีแล้วก็อยากจะขยายธุรกิจเราก็มาดูว่าอะไรเป็นธุรกิจที่จะต่อยอดจากโรงเรียนได้เลยก็พบว่าเครื่องเขียนหรือที่จะทำได้เราอยากจะเป็นเครื่องเขียนสำหรับคนไทยให้คนไทยภูมิใจ
คุณชาญฉลาดตั้งใจออกแบบเครื่องเขียนด้วยแนวคิดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีรูปลักษณ์ที่เรียบง่าย แต่เน้นประสิทธิภาพการใช้งานเป็นหลัก จนคว้ารางวัล Good Design Award หรือ G-Mark จากประเทศญี่ปุ่น และรางวัล D-Mark Design Excellence Award ในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ ค่ะ ผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนของคุณเบิร์นมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นก็คือเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมฮะที่เขาเรียกว่า eco friendly ตัวนี้เป็นพลาสติกที่เรียกว่า พี พี ฮะสามารถจะรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพอเราเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมหลักแล้วเนี่ยการใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันถูกคำนวณมาอย่างเที่ยงตรงแล้วต้นทุนควบคุมมันได้ตัวนี้ฮะเรียกว่า อี อี Defender ฮะเนี่ยเวลาเหลาดินสอค่ากลางมันคือ สามจุดแปด เป็นตัวกำหนดว่าเหลายาวแค่นี้พอแล้วพอเด็กใช้ดินสอไม่หมดเนี่ยแล้วไปไหนต่อผมก็เลยสร้างตัวนี้มาเพื่อที่จะต่อดินสอได้ด้วยชื่อว่า Drawing Out ส่วนตัวใหม่ของผมเนี่ยคือ ทู ซี เอ็ม Plus สอง เซนที่ไม่เคยมีใครได้ใช้เนี่ยทำไมต้องใส่เข้ามาในดินสอด้วยเราก็เลยไปดีไซน์ระบบการผลิตใหม่เพราะฉะนั้นพอเราใช้ถึงหมดเนี่ยมันก็ถือว่ามันไม่เวส
แล้วคุณเบิร์นมองเห็นโอกาสในการทำตลาดเครื่องเขียนในบ้านเรายังไงบ้างคะ
ผมก็ไปศึกษาตลาดในเมืองไทยนะก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประเภทแบบซื้อมาขายไปไม่มีแบรนด์ที่บอกว่าทำเครื่องเขียนสำหรับคนไทยให้คนไทยใช้จริงๆเรื่องราคากับดีไซน์เนี่ยมันจะสำคัญเพราะว่าผมอยากจะทำของที่เป็นของสามัญที่ว่าไปอยู่ในกล่องดินสอใครก็ได้ผมเชื่อว่าจิตสำนึกสอนกันไม่ได้แต่ว่าปลูกฝังได้คือเริ่มจากการที่สอนจิตสำนึกที่ถูกต้องให้ให้กับคน
การมองหาช่องว่างทางการตลาด โดยสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างคุ้มค่า โดยไม่ลืมที่จะใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม แบบนี้ล่ะค่ะ จะช่วยสร้างให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงค์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบิร์นมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ